สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเทจะพาไปพูดคุยกับลูกค้านะครับ ที่เข้าร่วมแคมเปญรั้วซิ่งไม่หยุดวิ่งกันนะครับ ว่าเมื่อลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วเอารถเข้ามาเคลมประกันที่ศูนย์บริการของเราเนี่ยทางโตโยต้ากาญจนบุรีของเราดูแลลูกค้าอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ผมกอบชัยเล่าทรัพย์นะครับอาชีพก็ขับรถส่งของผักแล้วก็ทั่วไปนะครับ ก็ผมขับรถก็ มันก็มีการเกิดการเฉี่ยวชน แล้วทีนี้มันก็มีโครงการที่ว่า ใช้รถฟรีของศูนย์น่ะผมก็เลยเข้าโครงการนี้ ถือว่าดีมากเลยครับเพราะว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยเพราะว่าทางโตโยต้านี่ ถือว่าดีมากครับพอเกิดปัญหานี่พนักงานนี่ก็ สอบถามหรือติดต่อได้แบบตลอดเลย ใครที่สนใจจะออกรถโตโยต้าผมขอแนะนำให้มาที่ศูนย์โตโยต้ากาญจนบุรีนะครับเพราะว่ามันมีแคมเปญนี้ถือว่าดีมากเลยครับ
ย้ำกันอีกรอบนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่อยากจะเข้าร่วมแคมเปญดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่โตโยต้ากาญจนบุรีทั้ง 3 สาขาเลยนะครับหรือจะติดต่อทางเพจโตโยต้ากาญจนบุรีนะครับหรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์ 034-540-789 นะครับแคมเปญดีๆแบบนี้นะคะมีที่นี่ที่เดียวนะครับโตโยต้ากาญจนบุรีเท่านั้นนะคะวันนี้นะครับเท่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ